ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องด่วนนะครับเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงแล้วนะครับว่าเตรียมจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในทั่วประเทศนะครับวันนี้นะครับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนากระทรวงมหาดไทยหรือสบคมท เขาได้ สั่งการไปยังทุกจังหวัดนะครับให้เตรียมความพร้อมในการกำหนดแผนการจัดสรรวัคซีนทั่วประเทศนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับเพื่อให้การ กำหนดแผนการเตรียมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยในระดับพื้นที่เป็นไปตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้เนี่ย ทางสปก.สบค.โดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นะครับซึ่งผู้ว่าเนี่ยอยู่ในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดนะครับ โดย กำหนดดังนี้นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยให้ทุกจังหวัดเตรียมการ จัดลำดับความสำคัญของกลุ่มเป้าหมายในการฉีดวัคซีนนะครับให้ครอบคลุมในกลุ่มต่างๆนะครับก็ได้แก่หนึ่งบุคลากรทางการแพทย์และด้านสาธารณสุขด่านหน้านะครับ สอง เจ้าหน้าที่อื่นด่านหน้าที่เสี่ยงสัมผัสโรคเช่นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านทหารตำรวจ สาม ผู้ทำงานสถานกักกันตัว สี่ กลุ่มอาชีพเสี่ยงเช่นพนักงานขับรถสาธารณะ ครู ห้า ผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรคและ หก ประชาชนทั่วไปนะครับนี่คือการเตรียม จัดลำดับความสำคัญของกลุ่มเป้าหมายในการฉีดวัคซีนนะครับ ต่อมาในข้อที่สองเนี่ยเตรียมทีมบุคลากรวัสดุอุปกรณ์และสถานที่ในการฉีดวัคซีนให้เพียงพอต่อจำนวนวัคซีนที่ได้รับและแล้วเสร็จในเวลาที่กำหนดโดยให้มีความพร้อมสามารถเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ สำหรับในด้านสถานที่เนี่ยให้พิจารณาจัดสถานที่ในการฉีดวัคซีนให้กระจายทุกจุดอย่างทั่วถึงโดยประสานขอความร่วมมือจากภาคราชการและภาคเอกชนในพื้นที่ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ในข้อสามเนี่ยประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายให้ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม หกสี่ เป็นต้นไปโดยกำหนดระยะเวลาการฉีดวัคซีนแต่ละกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับและนอกจากนี้เนี่ยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับโดยบูรณาการแบ่งมอบภารกิจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามแผนการฉีดวัคซีนในพื้นที่วางระบบการซักซ้อมแผนกำกับติดตามเพื่อให้ปฏิบัติแผนเนี่ยเป็นไปด้วย ความเรียบร้อยรวดเร็วและไม่เกิดความสับสนนะครับนี่ก็เป็นข้อสั่งการจากสบคมทนะครับที่สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมในการกำหนดแผนการฉีดวัคซีนทั่วประเทศนั่นเองนะครับ